ลำปางห้องฟอย
ว่าไปเลยได้
ไปเลยนะ ไปเลย
จริง
ตอนแรกมันจะเปลี่ยนให้คุณเบนไปเล่นแก้วสุริยาให้เมาจะเล่นตัวเนี้ย
อ๋อ
เขาบอกเข้าใจว่าอย่างมึงก็เสียงดังมึงแบบมีมารยาทจังเลยเขาจังคนน่ะ
เหมือนวันนี้เบนอ่ะกูได้หนังแล้ววันนี้กูได้หนังแล้ว
จะเริ่มรายการละจะมืดจะค่ำละ
สองคนเหรอวันเนี้ย
3 4 1 2อ่ะอีต้นเหรออุ้ยถึงว่าแล้วอีต้นนี่นะ
นัดมันเที่ยงวันไหนก่อน
มันนึกว่ามันถูกหรือเปล่าวะ
เขาหลังนัดตี 5ตรง
โอ้ ยบางคนออกมาปุ๊บออกแล้วยังออกแล้วนั่นคือกำลังตื่นสตาร์ทรถแล้วกำลังอาบน้ำใกล้ถึงแล้วกำลังเปิดประตูบ้านออก
ถ้าแบบว่าถึงแล้ว
เนี่ย
ถึงแล้วถึงแล้วติดไฟแดงข้างหน้าโป้น
ติดไฟแดงบางอันกับกำลังสตาร์ทรถเนี่ยขี้จุขี้หลอกเพื่อนเท่านี่นะเดี๋ยวถ้ามาถึงแค่เราเชิญมาถึงปุ๊บท้ายเลยไม่ต้องรอ
ถ่ายเลยสองคนพิธีกรสองคนต้นมาตอนไหนคือนั่งตอนนั้น
A few moments later.
มันมาแล้ว
มาแล้วอีต้นมาแล้วเลยรีบเปิดรายการเปิดรายการ
4 3 2 พี่ข้าวรายการ
สวัสดีค่ะและนี่คือรายการเหนือกว่า
เหนือกว่า
ตีตอนสองคนคิดจีจีและโอรินี
สองคน สองคนเตาอ้น สองคนเจ้า
ค่ะ แอมคนเลย
เราเป็นคนตรงเวลาหนู
นัดกี่โมง
ตรงอะไร ตรงอะไรตรงเวลาเหมือนกันค่ะตรงเวลาเหมือนกัน
ตรงเวลาหนู เทปนี้ไม่มีหนู
อันนี้อู้แต่กูเลย
เอาอู้แต่หนู
ไปดูเลยไปดูเลย
แม่แล้วนี่แม่บอกว่าลูกเอาเสื้อมาเผื่อแม่ด้วยนะแล้วนี่ต้นหอมคว้ามาให้อ่ะไม่ต้องถึงบุญคุณหนูอ่ะ
ดูมึงคนกูเหรออีต้นฮะ
หนูอ่ะหอบเสื้อผ้ามาให้แม่นี่ไง
เนี่ยหมาขวายมันก็ต้องโดนกันนี่ มันต้องมาปากขาใจ
มันก็เป็นออกมาสิอ่ะ
ก็มานั่งโอ้กันเบนไปแล้ว เหนือกว่า
มา แล้วมาแล้ว
สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า
ต้นมันมาถึงก่อนตัวนาทีเดียว
แต่ดูหน้าน้องด้วยหน้าน้องเข้ามาเต็มผมพร้อมแต่หนูน่ะไม่
แต่หนูพร้อมหรือยังแต่ใจ
อ่ะสวัสดีก่อนหนู
สวัสดี
สวัสดีเจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเจ้า
โอ้
ยินดีจากหน้าคนนี้มาฟารถติดมา
วันนี้รถติดมาก
เขาก็จะมาถึงแล้วเนาะ
นี่น้องเบนเดินมาแล้วหนูรถติดจอดรถ
เวอร์
กะ
เวอร์บักขนาดนั้น
มาตัดได้เตียวสักกรรมเนาะ
กันนั้นเตลขับรถมา
อันนี้ก็จะปิกละอ่ะสวัสดี
ก็นึกว่า
ป่าสวัสดีครับ
เจ้า
สวัสดี
ปิ๊กลำปูน ปิ๊กลำปูนกับปิ๊กลำปูน
เราจะปิกละ
เพราะว่าน้องเบนเป็นสาวลำปู
เจ
น
อ๋อ
้าภาษาลำพูนสวัสดีเจ้าวันที่
ไม่จริงๆอ่ะคนไม่ค่อยรู้นะว่าน้องเบนเขาแบบคนเหนือ
เพราะว่าบางคนอาจจะหู้จักน้องเบนที่เป็นคนเหนือแนวละครเรื่องดาวทอง
แม่นเจ้าเพราะว่าในละครจะอู้เมืองเลยไงแล้วคนก็จะโหคนนี้อย่ามาอู้แกวนเนี่ย
แก
อูแกว่นก็คือเป็นอูแบบ
พูดคล่อง
ชอบเนอะเวลาทำรายการผ่านใต้แมสอะ
มันอะไรก็ได้มันเบะปากก็ได้เหรอ
ไม่รู้อะไรก็แบบ มันแบบ
อะไรก็ได้เหรอ
ไม่อยากใส่แมสด้วยจังเลย
ไหน
บอกไอ้บีฟังนะ
เออ เออ อ่ะพูดถึงคนเหนือนิดหนึ่งรายการเราเนี่ยชื่อว่ารายการเหนือกว่ามันก็มีท่ารายการ
ท่าประจำของรายการเขาเนี่ยปีว่าเปิงกับน้องเบน
ปึง
เหมือนกัน
เพราะว่าหนูผ่านลาวทองมาแล้วอยู่ตรงเนี้ยท่านี่เนี่ยเปิงที่สุด
เออ เออ
วันนี้ตาตัวอีกะ
วันนี้กะ
เออเออ
ถ้าอยู่ตามภายใต้แม่น้องอาจจะมาหันขออนุญาตเปิดแม่สักคำ
เออ
เปิด
ตอนนี้เราอยู่ในรายการเหนือกว่า
เอ
ขอตบหน้ากันได้ก่อน ตาน้องเบนอ่ะหนึ่งสองสาม
อ่ะ
ตอนนี้เราอยู่ในรายการเหนือกว่า
เออ
บ้องใจที่ว่าเหนีย
เหนือ โอเคคนเหนือ มาจับคุณดังมาก
ไม่ใช่เหนือนะ
อันนี้คือสำเนียงใช่ไหม
เหนีย
เหนือ
เหมือนคนเหมือน
เหนือ
เออ
คำเมืองอ่ะแต่เป็นคำเมียงอ่ะ
อ่า
เหนือ แอดวาน ถามน้องเบนว่าอยู่จะใดมาจะได้ถึงว่ามาอยู่ที่กรุงเทพ
มาอยู่อืม
ก็ตอนท่านมาประกวดเดอะสตาร์
อ๋อ
โอ้
เบนเคยประกวดเดอะสตาร์ก่อน
ประกวดเดอะสตาร์10เจ้า
อ๋อ
ตอนท่านเป็นจุดแรกที่ทำเข้าวงการ
อืม
ประกวดเดอะสตาร์แล้วก็ตกรอบแล้วทางเอ็กแซกอะก็เลยส่งโปรไฟล์มาแค่เป็นนักแสดงก็เลยมีโอกาสได้มา
เออ อืม
cast แล้วก็ได้เล่นละครเรื่องสงครามนางงาม
โอ้งามเข้าตาเพิ่น
อุ้ย เรื่องแรกก็แจ้งเกิดนะ
เรื่องแรก แล้วก่อนท่านที่ชอบมักลูกโซ่
เอ
เจ้า
ลูกโซ่
อ
โอ้ลดมากเรื่องนี้
แล้วตอนนั้นน่ะสงครามนางงามดังมากคนเกลียดลูกโซ่กันหมดเลยนะ
แม่นคือตัวเด่นเลยนะลูกโซ่อ่ะ
อืม
แล้วตัวอย่างมันเล่นได้ถึงแก่ถึงแก่นจะนั่นแต่ว่าพูดเหมือนกันลูก
เออ
สงครามนางงามคือตอนท่านจะมีการเวิร์กช็อปแบบเฮียการแสดงประมาณ3 เดือน
ตัวเคยแสดงละครมาก่อนก็มีแบบมีประสบการณ์ก็
มาเคยเลย อันนั้นคือเป็นเรื่องแรก
แต่หนูแสดงแกวนมากเลยเก่งมาก
แขวนอีกแล้วเหรอ
เก่งโอ้เป๊ะเข้าถึงตัวละคร
เออ
เออ
เป๊ะอย่า
เออ แล้วผู้ใหญ่เขาว่าไงบ้างตอนนั้นเขาเห็นอะไรในตัวเราหรือถามเขาไหมเขาถึงแบบก็อยากชวนเรามาเป็นดาราอะไรเงี้ย
เหมือนตอนท่านแบบไป cast มันก่อนแล้วก็มันจะมีหลายคนก็จะ cast เป็นหลายตัวละครสมมติว่าหนึ่งคนมา
อืม
cast ก็จะคือแบบตัวบีบีเอ้ยหมอเอ้ยเอ้ยว่าใครจะเข้ากับบทไหนแต่อย่างของเบนน่ะเบนไป
อืม
cast คือเป็นลูกโซ่ตัวเดียวบทเดียวก็คือยืนหนึ่งเลย
อืม
โอ้
แล้วก็ไม่ได้ cast เป็นตัวอื่นเลยมันจะเป็นคนที่แบบมีผัวอยู่แล้วแล้วหนีผัวไปประกวด
สงสัยที่ว่าหนีผัวไป สงใจ ตอนเนี้ย มันยุ่งมันยุ่ง มันเพราะเราควันกันเนี่ยมันหนีผัวแล้วมันเอาหนีผัวไม่มา
ก็ลืมว่ามีกล้องตั้งอยู่นะหนู
เพราะว่า
หนูลืมไปแล้วก็ได้หรอก
ไม่ใช่แฟนนะ
หัว
เอาแม่ทางตะวันมาเก็บไปเลย มันโกง
มาเข้าปุ๊บเดอะสตาร์ปุ๊บแล้วมาเล่นเรื่องแรกหลังจากนั้นก็ยาวมาถึงวันนี้เลยลูก
พอได้เล่นลูกโซ่ก็แบบพอมีคนรู้จักอย่าเปิ้นก็เลยเมื่อไปลองเล่นเป็นบาลังเมฆแล้วก็มาพิศวาส
อืม
ก็เป็นตัวด
สวัสดีก็ดังหนูได้เล่นละครดังๆทั้งนั้นเลยเนี่ย
ี หนูว่ามันเป็นดวงนะเท่ากับว่าหัวเรื่องนี้มันจะดังอย่างตอนพิศวาสเนี่ยตอนที่เล่นกับมูปินู่นเขาอะเท่ากับว่าหัวมันจะดังกันนะก็เล่น
อืม
อืม
ไปอะแต่มันเสือกดังคนเดียวมันเนี่ย ยังไงอะ
มันดังคนเดียวเลยนะ มันได้มัน
เออ
หนูไม่ได้ไปขอปอนวัดใดก็เออ
ไปบนไปบ้าน
เออ
ขอปอนก่อน
ไหนก็
มามีเลยตอน
อืม
เออ
ท่านยังมูจักคำว่ามูเตลูเตลูเนี่ย
เออ
อ่าอ่าอ่า
มูจักเตือ
ปกติหนูหุงก็
โอ้
ไม่ได้ก็หุงมากัน วันนี้แบบไปไหนก็มูเตลูเองอะ
เออมันก็ยึดเหนี่ยวจิตใจอะเนาะ
เออ เออ
แล้วหลังจากนั้นนี้อย่างแหมลูก
พอพิศวาสเสร็จแล้วก็อยู่ๆก็มาเล่นไล่เลยอะสงครามน้ำปานแล้วก็วันทองเนี่ยกะ
อืม
เอาวัน
เล่นไล่
อืม
ทองเป็นตัวไล่
เจ้า
บดให้น้ำตาสิสิสิกับอันบดโคตรนี่ตัวมัก
เออ
ตัวมากอันใด
ไหนอืม
โหนี่แบบสอบให้ที่จริงอะแบบชอบให้ไง
เออ เคยเห็นสัมภาษณ์อยู่บอกว่าได้ปลดปล่อยบทร้ายอ่ะ
แต่ว่า คือบทยิงมันเนี่ยเรามาไอ้หุยมันก็
เออ
เออ
คือแบบ
มันต้องแบบ
เออ
เขาดาวน่ะไปไหนมาเนี่ย
แล้วมันมี signature ของเขาคือเขาเป็นคนเสียงดังอ่ะ
อืม
เออ
เสียงดัง
เป็นคนนั้นเป็นคน
เออ
นี่นะ เป็นเราผู้ฟังคนมา
เริ่มจอยแล้วเริ่มจอยแล้วเริ่มแบบ
เรื่อง
นี่นะ
เอาหน้ามา
นี่นะ
กีตาร์นะกีตาร์นะเกียร์ซาดก็ได้นะ
เนี่ย
เหมือนจะได้ก็
ตอนที่บนมาตอนสงครามนางงามเลยก่อนแล้วมันจะมีเวิร์กช็อปก็มูแบบนางงาม10
เออ
คนเนี่ย
อืม
อืม
แล้วมันก็เป็นคนอู้เสียงดังอ่ะแล้วเขาก็ถ้าจะมา get เปิ้ลอ่ะเขาบอกเข้าใจว่าอย่างมึงอู้เสียงดังมึงแบบมีมารยาทจังเลยเขาก็จังเปิ้ลนะมีค่ายแบบครูสอน acting เปิดใจว่า
เออ
เออ
มาสอบไผ่
ว่ามันชอบไป
เขามาสอบเปิ้ลนะ
เออ
เขาบอกว่าเปิ้ลเสียงดังมันมีมารยาทอี
เหรอ
แต่อันนี้ก็บอกว่าเฮาก็บอกพูดตัวไงเพราะเฮาเป็นคนอู้เสียงดังแต่บ้านเฮาอ่ะคือ
เออ
ปิดเทอม
อู้เสียงดังมันก็คืออู้ธรรมดาเหมือนเขาเพราะแต่ก่อนบ้านเฮาอู้กัน
เออเออเออ
มันมาถึงอกถึงใจ
บ้านเฮา บ้านมันห่างกันมันเอิญกัน
อืม
สีมอยสีมอย
แล้วเฮาก็บอกฮู้ไงเฮาก็อ๋อกาแบบเป็นห้ามอู้กันอย่างยี่กาอ่ะก็เลยก็ปรับเปลี่ยนแล้วก็ดี
เออ อืม
เขาอย่ามาซะหน้าตัวเอง แต่คนตั้งนอกอ่ะพอตัวเป็นคนซอกนะ
เออ อืม
เป็นคนว่าถ้าจะติ่งติ่งยิงยิง
ตอนนั้นเขาก็ได้บทนางเอกอะเนาะมันก็ต้องแบบสร้างภาพลักษณ์นิดหน่อย
เออ
พอเป็นลาวทองปุ๊บ
ก็มุยก็มุย
ก็มุยมุย
ตอนทั่วไต้หวันเป็นลาวทองนี่
อุ้ยใครเล่นขนาดใครเล่นบทนี้เพราะว่ามันได้อุ้มเมืองแล้ว
อืม อ่า
อืม
เขาไฟฝันว่าอยากได้ละครที่อุ้มเมืองอยู่แล้วเพราะมันเป็น
เออ
อืม
ภาษาบ้านเฮาเนี่ย
มันเหมือนได้ปลดได้ปล่อยเนาะ
อืม
แล้ว
ไม่แล้วมัน
ตอนแรกมันจะเปลี่ยนคือเป็นไปเล่นแก้วสุริยาให้มาเอาจะเล่นตัวเนี้ย
อืม อ๋อ
มันเลือกบทได้ตัวอ่ะ
ไปอุ้มเมือง
เออแค่อุ้มเหมือนมันถึงใจอย่างเงี้ยเออ
เออ
แล้วบทมันไล่ไง
เออ
มันม่วนดี
มันได้หุยเนาะมันหูยอีด่ะเออ
มันไม่ได้
แล้วเขาพูดเรื่องของเขาในกล่องอย่าง
เขาก็หู้ผ่องหู้ผ่องไอ้กะขนาดไอ้ปองเนี่ยก็ฟังออกผ่องฟังออก
อืม
มึงพูดอะไรเนี่ยเป็น ต้องมาแปลให้ กาเวลา
อ่ะแล้วหนูต้องอ่านบทไหมหรือว่าเป็นบทแบบ inner เราเลยเขาเป็นบทภาคกลางมาแล้วเป็น
ก็อ่านค่ะอ่าน
เออเป็น
พูด
ใช่เป็นแล้วบทเนี่ยเป็นภาคกลางหมดเลยไม่มีภาษาเหนือนะแล้วก็ต้องมา
อ๋อหนูก็เปลี่ยน เออ
เออ
อืม
เขียนแปลใหม่
เอาแปลคน
อ๋
เอง
เดียว
อ
มีปลาแรดบ้างไหม
มีแต่จะมีไอ้ที่เป็น
เออ
switcher กล้องเนี่ยจะ
อืม
เออ
เป็นคนเมืองเหมือนกันก็จะช่วยเพื่อนก็จะสอนเฮาเพราะบาง
อืม
อ๋อ
คำแบบมันเป็นเมืองแบบภาษาล้านนาและเฮาก็บอกหัว
แป้นมันว่าไอ้เหรออ๋อ
พี่โอคือว่าเป็นเมืองเขาเป็นดูคลิปอย่างเงี้ย
เออ งงอ่ะ
ถ้าแม่บอกพูดเรื่องอันนี้ชมชม
อันนี้ ชม
เออ
เออ
แล้วหน้าหนูอย่างเงี้ย
เออ
เพราะเวลานางอู้นะหนูแล้วคนขนาดคนเหนือด้วยกันเนี่ยฮะ
เขาไปอยากกินอะ
เอออย่างเงี้ยไม่รู้อะคำศัพท์บางคำอะ
แม่ ยังป่อเบนเนี่ยเวลาเปิดไปแอลบ้านอ่ะป่อเบนจะอู้ยองเนี่ยมันก็
อืม
แล้วจะอู้เสียงดังแล้วเวลาอู้กับแม่ก็จะเหมือนพี่หัวกันตลอด
อืม
เออ
เวลา
เออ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 แม่
แล้วเพื่อนอะไรก็จะมึงพ่อกับแม่มึงทะเลาะกัน
คนอู้กันมาได้
เออแบบไม่ปกติ
โอ้แล้วเวลาพี่หัวกันเนี่ยจะได้หอ
สามารถแม่บ้านนี้
ได้ยินหมดถ้าเวลาคนด่ากันอะ
ได้กันหมดเวลาพ่อแม่อู้กันอ่ะคนข้างบ้านอ่ะจนต้องตะโกนออกมาว่าฮะพิษหัวกัน
เออ สูบพิษกันนะ
พิษหัวกันยายอ่ะ
หลังคาบ้านแบบมืดไปว่ะหนู
นี่ถ้าสมมติว่าเวลาเอาเนาะเวลาเป็นกันนะเดี๋ยวพึ่งซีมันจะได้เอา ไม่อ่านก็คนนึงซิละนะ
เออ
คนเท่าคนเท่า
คนไทย เหรอ มันต้องถกก่อนเหรอ
มันต้องโต
ใช่
อ๋อ
จะได้อ่านรถแม่เขามา ไอ้น่ะ
มันถกเพื่อให้ลมเข้าไง
เออ
อ่ะเมื่อกี้ถามเรื่องวงการบันเทิงไปแล้วมารู้ตัวตนน้องดีกว่า
อ่า อ่า
น้องเบนน่ะเมื่อก่อนน้องเรียบร้อยมากอยู่กับแม่ปกติอยู่กับ
อ่า
ใช่ใช่ค่ะเมื่อก่อนถ้าอยู่เจียงใหม่ก็จะอยู่กับแม่ตลอดเวลาไปเรียนปี1ถึงปี4แม่ก็ไปฮับส่ง
แม่ อ๋อพายับกัน
7 โมงเช้าถึง4โมงแลงแม่ต้องไปฮับไปส่งแต่ไม่แต่เฮาก็ไม่ได้อึดอัดนะเหมือน
เออ
เออ
แบบแม่เฮาก็เป็น
อืม
feel เปื่อนเนี่ยพ่อแม่ก็ไปเอาก็
อ๋อ
อืม
เปื่อนได้
อืม
เอาเปลี่ยนไปเอาที่เพื่อนตัวเอง
โอ้แม่
โอ้หนุ่มมันเลิศ
เพื่อนติดแม่ขนาดเลยนะเวลาไปกินเหล้าอย่าเปิดแต่ว่าพ่อแม่ลงมาอย่าพ่อเตือนแม่ก็จะแบบอยู่ในรถรอแม่
เออ
เออเออ
แบบเก่งใจบ่อยาก
อืมอยู่กับเพื่อนเออ
ให้ลูกอึดอัดอ่ะก็จะอยู่ใน
เออเออเออ
ส่วนตัวหน่อย
รถรออย่างเงี้ยแล้วลูกก็แล้วเปื่อนก็จะแบบพ่อแม่ลงมาเปื่อนก็จะติดแม่ไปตัวอย่าง
อืมแม่กงได้ไหมแม่กง
เออแม่มาโก้กันเลยจะได้
แม่มากินแม่มากินเพราะแม่ขับรถ
อ๋อ อ๋อ
อ๋อ
เออโหลดเนาะ
แฟนเหรอ
เออ
แต่แม่มันจะห้ามนะแม่ให้กินไปเลยแต่แค่
เออ
เออ
ขออย่างเดียวคือต้องอยู่ในสายตาแค่
อ๋
อ๋
นั้นเอง
อ
อ
คือแม่ไม่ได้ห้ามถึงขั้นแบบห้ามมีแฟนห้ามกินเหล้าห้ามอย่างเงี้ยคือไม่ได้ขนาดนั้น
อืม
มาอยู่กรุงเทพเนี่ยจะได้ขอรู้
อู้ตอนแรกๆอะตอนตีมามันก็แม่ให้ถึงวัน
อ๋อ
อืม
คือให้คือเติมหาแบบพ่อกูเตือนหาจะอยู่ด้วยกันตลอดเวลา24 ชั่วโมง
อืม
อืม
เนี่ย
เออ
แล้วพอมาอยู่เนี่ยมันแม่ก็จะแยกมาอยู่ไม่ได้พ่ออีกการก็อยู่ปุ้นแล้วพ่อก็อยู่ห้านเนี่ยมีน้องแหมเนี่ยมันก็ต้องทำใจอ่ะ
อืม อืม
แล้วตอนแรกๆก็ให้แม่ก็ให้โทรหาถึงวันแต่พอเดี๋ยวนี้มีหลานละติดหลานโทรหาละ
อืม
เออละละ
ละละละไปเลย
เขาขึ้นถึงกับกินเมืองกัน
มันก่ายแล้วนะกินตั้งแต่เกิดแล้วนะ
มากไอ้อย่างตัวมาก
นางน้ำเงี้ยวกับแกงผักกาดจอก
โอ้
ผักกาดจอต้มใส่
เออก็ใส่
จิ้นหมู
เออจิ้นหมูกับโครงกระดูกหมู
ใส่ก่อน อู้สีทาจะหมักเลยหน้าอย่างหมักแต่
น้ำอ่ะอย่างน้ำเงี้ยวกับผักกาดจอในแต่ละที่เหมือนกันไหม
น้ำเงี้ยวอ่ะบ่เหมือนกันนะอย่าง
รสชาติอะ
อืม
น่านเนี่ยมันแบบเหมือนกัน
น้ำย่อยเนาะ
มันจะมีน้ำใสๆ
มันทำน้ำย่อย
เอ
น้ำย่อยอ่ะแต่
น้ำย่อย
อ
เราบ่เคยมากนะเป็นคนมากน้ำเงี้ยวใส่กะทิ
ฮะ
บ้านเบนเป็นคนกินน้ำเงี้ยวใส่กะทิน้ำเงี้ยวเนี่ยแต่แม่เบนชอบเอากะทิมาใส่อ่ะ
อ๋อเหรอ เอาเหรอ
อย่างว่าท่านตีเป็นทายรายการกับเปื่อนเนาะแล้วก็เอาน้ำเงี้ยวของแต่ละร้านมาแล้วแต่ละร้านแบบเหมือนกันเลยสักร้านเลยน้ำเงี้ยวแต่ละอันคือแบบสูตรแบบเหมือนกันนะแบบลำปางก็แหมแบบเจียงไฮ้แหมแบบ
อืม อืม อืม
เออ
ลำพูนแหมแบบเจียงใหม่แหมแบบ
อ่ะ
วันนี้
จ้ะ
อิ่มหนำมากโอ้ก็นึกว่าอยู่ก็ผักในครัว
โอ้
ลงทุนจิลักขึ้น
ใจขึ้น
อารมณ์เข้า
เหมือนอยู่ผ่าแม่ครัวเลยแต่เคยไปหาแม่ครัว
เออ
แต่ไม่ครัวเวลางานศพ
ก่อน
เออ
เออเดี๋ยวก่อน
งานตบ
พอเดาหน่อยพอเดาหน่อยลำปูนงานศพบ้านตัวห้องอะไรอย่าง
เราได้หนึ่ง
งานศพ
ก็งานตบเนาะ
งานศพกัน
อะไรกันงานขาวดำ
เออ
อ่ะ
ไหมก้า
ลำปางห้องปอย
งานปอย
ว่าไปเลย
ไปเลยนะ
เออ
ไปเลย
จริง
งานปอยก็คือปอยหลวง
ปอยก็คือปอยหลวง
ปอยหลวง
ปอยก็คืองานมวน
แม่น
เบนไปแอวงานปอยกันก็คือว่าอ่ะเนี่ยเขาจะต้องใส่สีได้ละเอาไปแอวปอยกันเลยเดี๋ยวม่วนแน่นอน
ปอยหลวง ปอยหลวง
ถ้าอ้วปอยก็คนลำปางนี่ยิบชุดดำมาใส่แล้ว กูเตรียมแปะหน้าให้แล้วนะคะ
เออ
ว่าไปเลยได้กะ
แต่เพราะว่าปีของคนลำ
เดี๋ยวและลำปางมีปอยหลวงเหรอบ้านเฮานี่ปอยหลวงกับสลากหลวง
ห้องปอยหลวง
อ่ะสลาก
เออ
อืม
แม่น
สลาก
บ้านปีห้องว่างานวัดอีบไดเพราะว่าบอกห้องวะ
อ่ะบ้านสูไม่กินสลากก็
มีการตรวจการตรวจ
อ่า
สลากมีการห้อง
อ่า
เออ
วัดการตรวจสลากงานวัดกับเป็นงานวัดส่วนงานปอยเนี่ยต้องยิบชุดดำละแปะหน้าให้แล้ว
เออ เออ
ใจนะ
เออเพราะเวลาพูดกับนางว่าแบบไปงานปอยเนี่ยนางถามว่าปอยไหนปอยจังหวัดไหนต้องบอกนางเออ
เออ ก็มีบ้านเดียวอะกันเหรอลำปางอ่ะ
โอ้มันก็ได้ยินหรอ
นั่นแหละ
เวลางานปอยงานอย่าง
งานศพแหละงานศพ
งานศพ
เวลาบ้านศพบ้านตัวเสิร์ฟอย่าง
ข้าวต้มโอวัลติน
โอนตินน่ะเนาะ
เออลูกอม
ไม่ทันตะวันนี่ก่อน
ไม่ทันตะวันบอกข่อยกัน
หนูเขาจะมาแท็กกันงานศพเหรอไม่ทันต้น
โอ
มือ้ กิน
เนี่ยเปิ้ล
โอ้
หน้าแบบ
อีนี่เนี่ยนะ
และจะบอกเพื่อนเรื่องงานศพกินเหล้าก่อนนะเจ้า
ตายนะเงี้ยเหรอ
เหรอ
อ่านั้นปกติถามเรื่องนี้หน่อยไอดอลน้องเนี่ย
อ่ะ นี่ตัว เออเมน
เออ
น้องอ่ะก็คือสนิทกับพี่นุ่นวอ
ใช่ใช่
เออก่อนเราเห็นเขาในทีวีแล้ววันนี้เขาเรามาเจอเขาเป็นยังไงบ้าง
เราก็ไม่คิดนะบ่เคยเกิดบ่เคยฝันว่าจะได้แบบมาสนิทกับพี่นุ่นนะเพราะว่าตอนท่าน
อืม
พอเขามาเล่นละครเรื่องพิศวาสมันก็เขาก็คือถามว่าพี่นุ่นแบบ friendly ชวนอู้ชวนอย่างให้เขาแบบให้เขาคลายเครียดอ่ะจะได้เล่นด้วยกันได้ดีอ่ะ
อืม แสดงว่าแต่ก่อนหนูก็เคยดูดาวนิน
โอ้ดูก้าโอ้
เออ
ให้เวอร์
<laughs>
แล้วฉากที่กระเทยชอบ
เออ
อันนั้นก็ดูแล้วพอแบบเหมือนตอนที่เล่นละครด้วยกันอ่ะยังบอกเขาชนิดกันเตือแต่พอจบละครปุ๊บอะปีพูดแต่ก็ปีพูดที่เป็นแบบปีที่สนิท
เออ อืม เออ บูบูหรอก เออ
ไปก่อน
เออ support น้อง support น้องไปก่อน
เออ
เออ
เออปีพูดที่แบบสนิทกับปีนุ่นแล้วก็สนิทกับเบนตัวเองเหมือนแบบปาหูไปกินข้าวไปทางนี้ด้วยกันนี่กันก็เลยได้เจอกันมากขึ้นแล้วก็มันก็สนิทด้วยกันไปอย่างเงี้ยแล้วแบบเหมือนพี่นุ่นแบบนิสัยดีและแมนแมนอ่ะไม่ได้แบบไม่ได้ทำตัวแบบเป็นซุปตาก็เลยแบบเอออยู่ๆก็ไปสนิทกันได้
เคยสอนเป็นอู้กำเมียงก่อน
เอออู้เมียงครับ
อู้เมียง
ก็บอกคอยแต่ปิดส้มจุกอะเป็นคนเหนืออยู่แล้วไงเป็นคนงานอยู่แล้ว
ผู้จัดการที่นู่น
ก็จะพออู้แต่กันตลอดเลยค่ะอู้เมือง
แล้วเวลาเขาปะนะลงดาราที่เป็นคนเมืองอยาก
โอ้มันจอยกันด้วยเนอะ
เออ
มันเหมือนมันจะมีเส้นอะไรอย่างบางอย่างที่เวลา
เดี๋ยว
มันจะพูดด้วยน้ำเสียง
เดี๋ยวเหมือนวันนี้เบนอ่ะกูได้หนังแล้ววันนี้กูได้หนังแล้วกูได้หนังเหมือนแล้ว
เออนี่สังเกตเห็นแล้วแบบคุณเหนือเขาจอยปุ๊บเขาสวิตช์ปุ๊บเป็นคนเลยอะจอยเลย
นี่ก็อยากเล่นละครเหนือเห็นไหมม่วนดิ
อ่ะแล้วถ้าสมมติวันหนึ่งเขาให้หนูไปเล่นเป็นคนใต้อีสานอะไรเงี้ย
ยากนะภาษาใต้กับภาษาอีสานแต่ถ้ามันได้ทำโอกาสมาก็ต้องทำให้ได้
อ่ะเดี๋ยวเราไปแซงบทบาทสมมุติกันละกันวันนี้เดี๋ยวเราจะมีรับบทเป็นวันทองและลาวทองส่วนอีปี้เป็นไง
เป็นสายทองไง
เป็นสายทองนี่เป็นแก้วกิริยา
แกกิริยา
อ่า
เดี๋ยวก่อนแก้วกิริยานี่อยู่ฟังไผ่
ฝั่งนี้หมดเลยนี่อยู่คนเดียวนี่เหมือนเคยมีพรรคพวกเลย
อ๋อลุมกัน
อ๋อ
ไปไหนก็มีคนจังน่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราไปแสดงบทบาทสมมุติกันนะคะอ่ะขอบคุณน้องเบนด้วยนะคะที่มาร่วมจอยกับเรารายการเหนือกว่านะคะ
ปิดท้ายด้วยท่าดีกว่า
เดี๋ยวรอบหน้าอาจจะไม่ได้นั่งโต๊ะอุตส่าห์
วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน
เจ้า
รายการ
เหนือกว่า
สวัสดีจ้า
ยินดีเจ้าสวัสดีเจ้า
ฉันยอมสองใจเพราะรักเธอ
วันทองสลี
สลีมาได้โต๊ะ
นี่
นิ้วแน่น
เฮ้ย
เสียงนกเก้านั่นอีก อันนี้ว่านกแก้ว เหี่ยวอุ่นลุน เป็นไงเป็นไง
แปลกา
แล้วกันอีก
หันหน้าไปวันทองนี่คือเป็นยังไง
ยังได้แม่ลาวทอง
ยังไงสูมาอย่างที่นี่
ก็มาขายพักแบบพักยังเล่นขายไปกับนี่ยังมันมาเดินกัดนี่ยัง
สูหัวไอ้แก้วจะมาที่นี่สูเลยมาดักปะไอ้แก้วมันก่อน
มาพอสลีวะ
อันละกับมันก็มาป้าผัวเปิ้น
ผัวใครผัวกู
กับผัวกู
ผัวกูตัว
อันเหรอ
โอ้ตัว
เอาสี่คนเลือกอ่ะ กูเป็นผัวเก่าโอ้กูเป็นผัวเก่า กูเป็นเมียเจ้า
เออแต่นี่กูเป็นเมียปัจจุบันเป็นเมียเดียว
อ๋อเหรอก็ยินดีเลย ปุ่นน่ะผัวกูอยู่บนเหียนใหญ่
ใครคุณจ้างกะ
เออผัวกูหมดมาเนี่ยหยังมาเนี่ยหยัง
สู่มาดักปะไอ้แก้วไงเขาก็เลยจะมาดักตบสู่
เอาเลยเอาเลย แอบแค้นเนี่ยแอบแค้นในใจเหมือนกัน
จะซื้อน้ำตาลสด
ซื้อน้ำตาลสดไปคือไข่
ก็ไปให้ผัวก็ไปคือไก่กินก็ได้รอเนี่ยหยัง
ไอ้แก้วแพ้น้ำตาลสด
สดไม่ต้องกินแต่อีซอสไปเพี้ยวกูไปเพี้ยวน้ำตาลสดอ่ะ มันการแล้วมันการแล้วมันการแล้ว เมื่อบ่มีพายุใต้สูบบ่
เอ้ยเขามีเพื่อนเลยอ่ะ
เปื่อน
เปิดมาอยู่
อ่ะได้สิ
ยังไง
มาเลย
เอามาเลย
เอามาสิ เอายังไง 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 ขอบคุณน้องเบนด้วยที่มา
ขอบคุณน้องเบนนะคะ
ร่วมเล่นฉากของเรานะคะ
ไปดูคน
ไหวกัน แอดมิดกาลูก
เคยหัวจะเจ็บต้อง
อ่ะขอบคุณสถานที่ร้านสวยๆที่นี่ด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะให้ส่งน้องเบนนะคะไปรับประทานอาหารอร่อยๆแล้วก็ไปมีนัดต่อด้วย
โอเควันนี้ขอบคุณจังหนักเจ้า
ยินดี
ขอบ
ขอบคุณเจ้า
เหนือกว่า